สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะและสวัสดีพี่น้องสมาชิกคริสตจักรแสงสันติภาพบางใหญ่และแสงสันติภาพคลองหลวงค่ะ สุวภัทรปาละมะ ทุกท่านอยู่ในบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะซึ่งวันนี้ตรงกับวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสอง เราอยู่ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ค่ะในบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราอ่านพระคัมภีร์ไปด้วยกันเลยค่ะ
หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ยี่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสอง เบนฮาดัดกษัตริย์ซีเรียทรงรวบรวมกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์ มีกษัตริย์สามสิบสององค์ขึ้นกับพระองค์ พร้อมกับม้าและรถรบ และพระองค์เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรีย สู้รบกับเมืองนั้น และได้ส่งผู้สื่อสารเข้าไปในเมือง หาอาหับกษัตริย์อิสราเอล ทูลพระองค์ว่าเบนฮาดัดตรัสดังนี้ว่า เงินและทองของท่านเป็นของเรา บรรดาภรรยาและบุตรที่ดีที่สุดของท่านก็เป็นของเราด้วย และกษัตริย์อิสราเอลตรัสตอบว่า ข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพเจ้า ดังที่ท่านว่ามานั้นแหละ ข้าพเจ้าเป็นของท่าน รวมทั้งทุกอย่างที่ข้าพเจ้ามีอยู่ด้วย บรรดาผู้สื่อสารได้กลับมา อีกกล่าวว่า เบนฮาดัดตรัสดังนี้ว่า เราส่งข่าวมายังท่านว่า จงมอบเงินและทองของท่าน ภรรยาและบุตรของท่านแก่เรา แต่พรุ่งนี้ประมาณเวลานี้ เราจะส่งข้าราชการของเราไปหาท่าน พวกเขาจะค้นวังของท่าน ค้นบ้านข้าราชการของท่าน สิ่งใดที่ต้องตาของท่าน เขาจะหยิบเอาไป แล้วกษัตริย์อิสราเอลได้เรียกประชุมพวกผู้ใหญ่ทั้งหมดของแผ่นดิน ตรัสว่า ขอตรองดูเถิด ดูว่าชายผู้นี้หาเรื่องเดือดร้อนให้เราเพียงไร เพราะเขาให้คนมาเอาเมียและลูกของเรา ทั้งเงินและทองของเรา และเราก็ไม่ได้ปฏิเสธเขา บรรดาผู้ใหญ่และประชาชนทั้งสิ้นก็ทูลพระองค์ว่า อย่าทรงฟัง อย่าทรงยอมพะยะค่ะ พระองค์จึงรับสั่งแก่ผู้สื่อสารของเบนฮาดัดว่า จงไปทูลพระราชาเจ้านายของเราว่า ทุกสิ่งที่ท่านเรียกร้อง จากผู้รับใช้ของท่านในครั้งแรกนั้น เราจะทำตาม แต่สิ่งนี้เราทำไม่ได้ แล้วผู้สื่อสารก็จากไป และกลับมารายงาน เบนฮาดัดส่งข่าวกลับมาอีกว่า ถ้าผงคลีแห่งสมาเรีย จะพอแก่ผู้ที่ติดตามเรามาสักคนละหยิบมือหนึ่ง ก็ขอให้พระทั้งหลาย ลงโทษเราและยิ่งหนักกว่า และกษัตริย์อิสราเอลตอบว่า จงทูลท่านว่า ขอท่านผู้ที่สวมเกราะ อย่าอวดอ้างอย่างผู้ที่ถอดเกราะแล้วเลย เบนฮาดัดทราบข่าวนี้ ขณะที่กำลังดื่มอยู่กับบรรดากษัตริย์ในเพิง ท่านก็สั่งพวกข้าราชการของท่านว่า จงเข้าประจำที่ และเขาทั้งหลายก็เข้าประจำที่เพื่อต่อสู้กับเมืองนั้น
พี่น้องที่รักคะในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่ ยี่สิบ และบทที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นเรื่องราวของกษัตริย์อาหับ ซึ่งเป็นหนึ่งในบรรดากษัตริย์ที่ชั่วร้าย และมีอำนาจมากที่สุดคนหนึ่งของอิสราเอลตอนเหนือ เขาแต่งงานกับเยเซเบลค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าหญิงของชาวไซดอน ซึ่งด้วยอิทธิพลของนางนะคะ จึงเกิดการสถาปนาให้นมัสการพระบาอัลและพระอัชทาโรธในอิสราเอล จากบทเรียนการเฝ้าเดี่ยวนะคะ ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่ ยี่สิบ ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สิบสอง ได้กล่าวถึงครั้งแรกที่อาหับค่ะ สู้รบกับประเทศซีเรีย ข้อพระคัมภีร์แตะใจนะคะ ที่ป๊อปคอร์นได้รับในวันนี้ ป๊อปคอร์นได้รับจากหนึ่งพงศ์กษัตริย์ค่ะ ในบทที่ ยี่สิบ ข้อที่ สิบเอ็ด ซึ่งมีเขียนไว้ดังนี้ว่า และกษัตริย์อิสราเอลตรัสตอบว่า จงทูลท่านว่า ขอท่านผู้ที่สวมเกราะ อย่าอวดอ้างอย่างผู้ที่ถอดเกราะแล้วเลย ถ้าจะใช้เป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายนะคะ พี่น้องที่รัก ก็หมายถึง อาหับตรัสตอบว่า ตอนนี้เบนฮาดัดยังสวมเกราะ เพราะกลัวอาวุธของอิสราเอลอยู่เลย อย่ามาอวดอ้างเรากับว่าตนเองนั้นได้ชัยชนะแล้ว พี่น้องที่รักคะ เราค่ะพร้อมไหมกับการเผชิญหน้ากับความชั่วร้าย แท้จริงแล้วค่ะเราส่วนมากนะคะไม่ชอบการเผชิญหน้า แต่บางครั้งค่ะพระเจ้าทรงเรียกเราให้เผชิญหน้ากับความชั่วร้าย หัวข้อในการเฝ้าเดี่ยวนะคะในวันนี้ป๊อปคอร์นจึงอยากให้ว่า จงเตรียมพร้อมในการเผชิญกับความชั่วร้าย พี่น้องที่รักคะ ข่าวสังคมในปัจจุบันแสดงให้พวกเราเห็นถึงความรักของคนนั้นเยือกเย็นลง จิตใจคนนั้นเสื่อมทรามลงมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งเดียวที่จะสร้างภูมิต้านทานชีวิตให้เข้มแข็งได้นั้นก็คือ การที่เราค่ะมีพระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา เพราะว่าถ้าเราไม่มีพระวจนะของพระเจ้า พวกเราอาจจะดำเนินชีวิตที่เห็นสิ่งที่ผิดเป็นชอบได้ ดังเช่นที่กษัตริย์อาหับค่ะได้เป็นนั่นเอง คือเขานั้นได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายและท้าทายพระเจ้า วันนี้นะคะในฐานะที่เราเป็นคริสเตียน อยากให้เราตอบสนองต่อบทเรียนเฝ้าเดี่ยววันนี้ด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ คริสเตียนควรเป็นคนที่ฉลาดค่ะที่จะเฝ้าระมัดระวัง และใส่ใจในพระวจนะ เฝ้าอธิษฐานและติดสนิทกับพระเจ้าให้มากขึ้นทุกๆวัน อย่ามัวแต่หลับไหลค่ะ กินและดื่ม สนุกกับโลกใบนี้ จนเมื่อเวลานั้นมาถึง ทำให้เรานั้นอาจจะพลาดชีวิตนิรันดร์บนแผ่นดินสวรรค์ก็ได้ อย่างที่สองนะคะ จงอย่าเห็นวิถีทางของพระเจ้านั้นเป็นวิถีทางที่สำรอง แต่จงเห็นเป็นเรื่องที่หลักที่เราควรที่จะใส่ใจ และก็ปฏิบัติอย่างทันที จงอย่าให้เราค่ะเห็นสิ่งของบนโลกนะคะสำคัญกว่าการที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้า อย่าให้เราพร้อมที่จะเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าในทุกเรื่อง และอย่างที่สามค่ะ จงอย่าเป็นคนที่ไม่รู้สึกรู้สาในการเตือนสติที่มาจากพระเจ้า เพราะมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวนะคะพี่น้องที่รัก ยุคสุดท้ายของเราค่ะใกล้เข้ามาถึงแล้ว ถ้าเราไม่มีพระวจนะของพระเจ้าสะสมไว้ในชีวิตของเรา เราจะไม่มีอะไรเลยค่ะที่จะหนุนใจเราให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ได้ อย่างที่สี่ค่ะ เราเองนะคะต้องเป็นคริสเตียนที่ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้องที่รัก เตรียมพร้อมอยู่เสมอในเวลาทุกๆสถานการณ์ เพราะว่าเวลาที่ใกล้เข้ามาถึงเราเนี่ย เราไม่รู้เลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราควรที่จะเตรียมพร้อมอยู่เสมอในการเวลานั้นที่จะมาถึง ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ สาธุการพระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ในตอนนี้ที่สอนให้เรานั้นเป็นคนหนึ่งที่เฝ้าระมัดระวังและดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาที่เราจะเรียนรู้และใคร่ครวญชีวิตของตัวเราเองตรวจสอบชีวิตของเราทุกๆวันให้เราเป็นผู้หนึ่งที่เราพร้อมจะถ่อมใจและกลับใจอยู่เสมอในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าอย่าให้เราหลงลืมพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อเราขอให้เราเป็นผู้หนึ่งที่เรียนรู้ที่จะเฝ้าระวังถึงเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ตื่นตัวและเตรียมตัวอยู่เสมอให้เรานั้นเป็นคนหนึ่งที่เรานั้นจะรักและใส่ใจในพระคำของพระเจ้าขอทรงโปรดเมตตาข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเมื่อเรามีประสบการณ์ชีวิตและประสบการณ์ที่ได้รับการอวยพรที่มาจากพระองค์ขอให้เราระลึกถึงพระคุณนั้นและประสบการณ์นี้ทำให้เรานั้นเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตอุทิศถวายตัวแด่พระเยซูคริสต์ให้เรานั้นเป็นผู้หนึ่งที่จะเป็นความสว่างนำคนอีกมากมายมารู้จักพระองค์เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้รับความรอดเราขอบคุณพระองค์สำหรับความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราไม่เสื่อมคลายเราอธิษฐานฝากไว้ด้วยความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ